ต่อให้ล้ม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 ต้องนอนระบมจนปวดจุกก็จะลุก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 และไม่มีคำว่ากลัว
ไข่เค็มนี่แน่นี่แกเองใช่ไหมคะทำแบบนี้ทำไมแล้วนี่ถ้าเกิดคุณแก้วแหวนเขารู้นะโกรธตาย
โอ๊ ย
ใช
แน่
่
โอ้ก็หนูอยากให้พี่พิมพ์ออกทีวีนี่จ๊ะ
แต่ทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีนะรู้ไหม
ใช่
ที่พวกนั้นน่ะยังแกล้งขังพี่พิมพ์กับพี่บุญหลงได้เลย
เฮ้ย นี่ ไปรู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนทำฮะ
ก็หนูเดาเอาอะจ้ะ แต่ว่า จากประสบการณ์การแกล้งคนอื่นและการโดนแกล้งมาตลอดชีวิต หนูเดาได้เลย ว่าต้องเป็นคุณแก้วแหวนกับคุณนกฟ้าแน่นอน ที่เป็นคนขังพี่พิมพ์กับพี่บุญหลงเอาไว้
เฮ้ย แล้วเขาจะแกล้งกันทำไมล่ะไข่เค็ม
เออ
ก็เพราะเขาไม่อยากให้พี่พิมพ์ออกทีวีไงล่ะจ๊ะ เขาอยากออกกับพี่เพชรกันแค่สองคน
โอ้ยแกก็พูดไป นี่ไข่เค็ม แกมองเขาในแง่ร้ายเกินไปหรือเปล่าฮะ
เอาก็มันจริงนี่พี่เพชร
โอ้ สำนึกผิด ยังอีก เออ
ฉันว่าต้องเป็นพวกนางพิมพ์แน่ๆที่เป็นคนวางแผนดับไฟ ไอ้พวกบ้านนอกอยากออกทีวีจนตัวสั่น
นกฟ้าก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ เห็นหน้าซื่อๆร้ายไม่ใช่เล่น พวกเราจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะคะ
วิธีแก้ง่ายนิดเดียวเวลาเราพาเพชรออกงาน ก็ไม่ต้องเอามันไปด้วยไง
โหยจะทำได้เหรอคะ พวกมันน่ะเกาะติดคุณเพชรอย่างเห็บหมา
นี่ นี่เปรียบเทียบคุณเพชรของฉันที่มันดีหน่อยได้ไหม
ขอโทษค่ะ
เล่าดีเล่าดีเร็วเล่าเล่า
อืม ตอนที่พี่พิมพ์พูดถึงพี่เพชรนะ
เออ
พี่พิมพ์อ่ะยิ้มแฉ่งเลย
ยิ้มแฉ่งเลยอ่ะโอ้โหจริงดิเรื่องจริงปะเนี่ยโอ้โหแล้วไงต่อแล้วไงต่อเล่าอีกดิ
อืม พี่พิมพ์นะ
เออ
มองพี่เพชรตลอดเลยเนี่ย
โอ้ยมองตลอดเลยจริงดิจริงปะเนี่ยอย่าโกหกนะ นี่แล้วไงต่อแล้วไงต่อเล่าอีกดิ
ก็ พี่พิมพ์นะ
อืม
เขินด้วยเขินใหญ่เลย
พิมพ์เขินเนี่ยนะ
อืม
ใช่เหรอ ไม่ได้โม้นะ ไอ้เล่าต่ออีกเล่าต่อเล่าอีกเล่าอีกเล่าอีกเล่าเร็วเร็วเร็ว
แล้วก็พี่พิมพ์นะน้ำลายไหลด้วย
น้ำลายไหลด้วยโอ้โห
มั่วให้ไข่เค็ม
เอ้า ก็พี่เพชรจะถามอยู่ได้ หนูไม่มีอะไรจะตอบแล้วเนี่ย
เอาแล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ยเล่าดิคิดคิดคิด คิดนี่คิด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 แล้วคิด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 แล้ว
ไอ้เพชร
โอ้ยแล้ว
ฉันมีอะไรจะบอก
เฮ้ย ฉันเนี่ยไม่อยากจะรับรู้อะไรแล้วเว้ย แค่ฉันดูนะพวกพิมพ์เนี่ยเขาหายโกรธฉันแล้วแค่นี้ฉันก็นอนหลับฝันดีแล้วเว้ย นะ
แล้วแกไม่อยากเห็นพิมพ์หลับฝันดีด้วยเหรอ
เฮ้ย ทำไงวะเฮ้ยบอกฉันหน่อยดิ
พรุ่งนี้วันเกิดพิมพ์
พรุ่งนี้วันเกิดพิมพ์เหรอเบาๆสิวะ แล้ว ฉันควรทำไงวะ
แกก็ลองชวนพิมพ์ไปเที่ยวดูสิ ตั้งแต่มากรุงเทพเนี่ย พิมพ์ยังไม่เที่ยวไหนเลยนะ ถ้าเห็นพิมพ์ก็แค่บ่นอยู่บ่อยๆด้วยว่าอยากเที่ยวอยู่เหมือนกัน
ขอบใจมากเว้ยหลง เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวดีกว่า
แล้วหนูจะได้ไปด้วยไหมอะจ๊ะ
ได้สิไข่เค็ม พี่พิมพ์ก็ไม่ใจร้ายหรอก
เอ้าปะโถเอ้ย ก็เห็นเวลาที่ แฟนเขาไปเที่ยวกันอะเขาไม่อยากให้มีกอขอคอนะสิ
พริม นอนหรือยังอ่ะ พริม
เพชร มีอะไรเหรอ
ฉันขอเข้าไปคุยข้างในได้ปะ
อืมรีบว่ามากันแล้วกันฉันจะนอนแล้ว
คือ ฉันจะมาถามพริมน่ะว่า จะไปเที่ยวไหนดีพอดีฉันนึกไม่ออกอ่ะ เผื่อพริมจะนึกออกบ้าง
ไปเที่ยวเหรอ
อืม
แล้วทำไมถึงอยากไปเที่ยวอ่ะ
ก็มากรุงเทพทั้งทีก็ต้องไปเที่ยวกันหน่อยสิใช่ไหม
อืม จริงๆฉันก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะ
อืมเห็นไหมใจตรงกันเลย
<laughs> ว่าแต่ จะไปเที่ยวไหนดีอ่ะ
ที่ไหนก็ได้นะแล้วแต่พริมเลย
ฉันอยากไปจตุจักร
จตุจักร
อืม
จตุจักรเหรอก็ได้งั้นเราไปจตุจักรกันเนาะ
จริงเหรอเพชร
ได้
เราจะได้ไปเที่ยวแล้วใช่ไหมเย้ ดีใจจัง
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าพริมอยากได้อะไรแล้วก็นะ บอกฉันมาได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะซื้อเป็นของขวัญหนึ่งชิ้น
ของขวัญ ของขวัญอะไรอ่ะ
ของขวัญวันเกิดพริมไง
เพชร
นี่ แล้วนี่อยากได้ของขวัญอะไรเนี่ย
ลองทายดูสิ
อืม นักมวย
อืม
ผู้หญิงแบบนี้
ใช่
ยาหม่องใช่ไหม
เพชร
เอ้า ก็เอาไว้ทาตัว
ทายอะไรเนี่ยของขวัญนะคิดคิดใหม่คิดใหม่ได้ไหมเนี่ยลองถ่ายอีกทีหนึ่ง
ทาตัวเวลาปวดเมื่อยไง
ผู้หญิง
ถ่ายหรือทายถ่ายไปห้องน้ำนะ
ทาย
เอา เอาล่ะวันนี้นะใครอยากกินอะไรนะบอกป๋าเพชรได้เลยป๋าเพชรจัดให้ทุกอย่างเลย
โหเขาให้เงินพี่มาแล้วเหรอครับ
ยัง
อ้าว
เดี๋ยวฉันยืมเงินพิมพ์ก่อนไว้มีแล้วค่อยคืนแล้วกันนะ
โอ้โห นี่เรียกว่าเลี้ยงยังไงนะคะฉันคิดดอกแพงนะ
โอ้โหคิดมาเลยป๋าเพชรเนี่ยมีตั้งใจอยู่แล้ว
คอยดูเถอะนะฉันจะกินให้เธอหมดตัวไปเลย
ได้อยู่แล้ววันเกิดพิมพ์ทั้งทีนะป๋าเพชรจัดให้ทุกอย่างเลย
แน่ใจ โอเคงั้นพวกเราลุยเลย
คุณเพชรคะ รีบขึ้นรถเถอะค่ะพอดีว่ามีธุระด่วนที่ออฟฟิศนะคะ
เอ่อคือไว้วันหลังได้ไหมครับวันนี้ผมนัดกับเพื่อนไปเที่ยวนะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่กระทันหันพอดีว่าค่ายหนังจากฮอลลีวูดอะค่ะบินมาไทยต้องการดูตัวคุณด่วนเลยนะคะ
เอ่อ คือว่า ผม
มานี่ค่ะรีบไปเถอะนะคะ
พิมพ์
มาค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันตามไปนะพิมพ์
เชิญค่ะ
พิมพ์ งั้นพวกเราไปกันสามคนก็ได้เนาะ
หลงไปกับไข่เค็มเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิพิมพ์ พิมพ์ พิมพ์
พัง พังหมดเลย
พิมพ์ฟังหลงก่อน พิมพ์ ไอ้เพชรไม่อยากให้แบบนี้หรอกนะ อย่าโกรธไอ้เพชรมาเลยนะ
ไม่ได้โกรธ
ไม่ได้โกรธก็อย่าเพิ่งรีบหนีกลับบ้านสิ
แล้วใช่ฉันอยู่ต่อทำไมฮะฉันมาส่งเพชรชกมวยชกเสร็จก็หมดหน้าที่ฉันแล้วเพชรอยากทำอะไรก็เรื่องของเพชรแล้วตอนเนี้ย
พิมพ์ แล้วพิมพ์จะปล่อยให้เพชรอยู่กรุงเทพคนเดียวได้เหรอ
ไม่ต้องกลัวเพชรเหงานะ เพราะยังไงก็มีคุณแก้วแหวนด้วยทั้งคนแล้วนี่
อืมนกฟ้าจ๊ะตอนนี้คุณพ่อกับค่ายหนังเนี่ยเดินทางถึงไหนแล้ววะจ๊ะ
อ๋อ เนี่ยค่ะ
ไหน
เสียไลน์มาบอกว่า เครื่องกำลังลงจอดอะค่ะ
อ๋อจริงด้วย
โอ้โหนี่เขานั่งรถทัวร์มาจากฮอลลีวูดกันหรือไงครับทำไมมีแวะกินข้าวต้มข้าวต้มกันด้วยนะครับ
อืมไม่ใช่ค่ะ พอดีว่าเครื่องมีปัญหานิดหน่อยอะค่ะ ก็เลยต้องแวะจอด
อืม
งั้นผมขอกลับไปหาเพื่อนก่อนนะครับ
อ๋อเดี๋ยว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 ค่ะคุณเพชรขาเอ่อคืออย่างนี้นะคะ คุณเพชรเนี่ยรออยู่ที่นี่ดีกว่าค่ะ เอ่อถ้าหากว่าเขาเนี่ยกลับมาแล้วไม่เจอคุณเพชรเขาอาจจะโกรธมากเลยนะคะแล้วก็ฝรั่งเนี่ยเรื่องเวลาสำคัญมากเลยล่ะค่ะ
แต่ว่าคือ เพื่อนผมเขา
ใจเย็นๆดีกว่านะคะคุณเพชร
ครับสิไว้เพชร เดี๋ยวก่อนนะพิมพ์คุยกับเพชรมันก่อนนะ เดี๋ยวก่อนสิพิมพ์
ไอ้หลงว่าไง
นี่พิมพ์ว่าจะกลับบ้านแล้วแกคุยกับพิมพ์หน่อยนะ
ถอยไปหลง
อ่ะคุยกับเพชรก่อนนะพิมพ์ นะเชื่อหลงสิ คุยกับเพชรหน่อยนะ
พิมพ์นี่อย่าเพิ่งกลับบ้านเลยนะนี่ฉันมีของฝากของขวัญมาเต็มเลยนะพิมพ์นะ
ไม่จำเป็นหรอกเพราะฉันก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเกิดมากขนาดนั้น
แต่ฉันให้นี่นะพิมพ์นะรอฉันก่อนนะนี่ฉันจะกลับไปร้องเพลง Happy Birthday นะเป็นทำนองลิเกให้เธอฟังด้วยนะ
ฉันไม่ชอบลิเก แต่ฉันรอถึงแค่หกโมงเย็นเท่านั้นนะ
เสร็จทันก่อนหกโมงเย็นแน่นอนจ้ะพิมพ์